แอนโทเนียเปิดใจไม่คิดมากนะคะ เรื่องกรณีคุณแมทธิวดีนไม่พูดถึงตำแหน่งของตนค่ะ
สนับสนุนโดย แป้งพัฟออนอนง Perfect Powder แป้งนางงามผสมรองพื้น ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder mayahotnewsupdate
แอนโทเนียเปิดใจไม่คิดมากนะคะ เรื่องกรณีคุณแมทธิวดีนไม่พูดถึงตำแหน่งของตนค่ะ ตนบอกนะคะว่าไม่รู้เหตุผล แต่ทุกคนก็มีสิทธิ์คงไม่สามารถไปบังคับใครได้ แต่ก็มีอีกหลายคนนะคะที่รักและยินดีที่จะพูดตำแหน่งลั่นนะคะว่าดราม่าเนี่ยมาทีๆแต่ไม่ได้เป็นคนสร้างขอแฟนนางงาม move on ไม่ต้องการจะด่าใครเพิ่มค่ะ
ค่ะจริงๆแอนไม่ได้คิดอะไรเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะว่าแอนยังไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำว่าเอ่อประกาศชื่อหรือเอิ่มตำแหน่งอะไรก็ตามอยู่แล้วค่ะแอนไม่ได้ติดหรืออะไร
อืม ตำแหน่งหรือไหม อะไรเงี้ย
คือในวันงานแบบแอนยังไม่รู้เรื่องเนาะณตอนนั้น
เลย ใช่ใช่ค่ะมีดราม่าเล็กน้อยแล้วก็เห็นบน TikTok นู่นนี่
อา
แต่ว่าสำหรับแอนนะคะแอนไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
อา อืม
ใช่ค่ะแอนก็แอนก็เชื่อว่าทุกอย่างมันเกี่ยวกับ respect แล้วก็กันและกันแอนคิดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีมีเหตุผล
อา อืม
เราอาจจะไม่เข้าใจว่าเหตุผลอันนั้นคืออะไร แล้วก็เราไปตัดสินใจแทนคนอื่น
อืม
แต่ว่าทุกคนมีโอกาสแล้วก็มี right ที่จะทำตามที่เขาอยากทำ เราไม่ได้บังคับว่าเราต้องทำแบบนี้หรือแบบนั้น หรืออะไรจะผิดหรือจะถูก
อา
แต่ว่าทุกคน has the the right to do what they want and the decision to do what they want มีอีกหลายคนที่ที่รักแอนแล้วก็
อื ม อืม
แบบยินดีที่จะพูดตำแหน่ง เราก็เป็นลูกสาวของแม่ปุ้ย แล้วก็เป็นเวทีที่เราสร้างชื่อให้ตัวเอง เราทำงานเพื่อที่จะมาสร้างให้ตำแหน่งของเรามีมีเสียงอ่าแต่ว่าทุกอย่างมันมันโอเคค่ะ เราไม่ควรที่จะติดไว้ในช่วงเวลานี้เราก็ move on ทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยเหตุผลแล้วก็เราไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรใช่ไหมคะอาจจะมีเบื้องหลังที่เราไม่เข้าใจด้วย
อือ อืม อืม เออ
ก็ move on แล้วก็ไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปว่าใครค่ะ
เออ
จริงๆแอนเป็นคนที่ถ้ามีหน้าที่แอนก็ทำเต็มที่แอนไปทำงานแอนไม่ได้แบบอะไรมากมาย
อะฮะ อืม
ถ้ามีดราม่าแอนก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้น เพราะว่าแอนโฟกัสในเรื่องงานแอนก็ไปทำงานแล้วก็กลับเพราะว่าต้องรีบไป
อืม อืม
airport ไปทำงานที่Cambodia ต่อ
อา
ใช่ เราแค่ต้องเข้าใจว่า message คืออะไร แต่ว่าไปในแนวของเราเองมันจะดีที่สุด
อืม
แต่ว่าด้วยวันเป็นครั้งแรกของแอนแอนก็พยายามตามสคริปต์ด้วย
อืม อืม
เอ่อแค่เจอพี่ลิเดียตอนงานมาวาดตอนประกวด
อืม
Miss Universe Thailand ใช่ค่ะ
อ๋อ เออ
แต่ว่าส่วนมากไม่ได้ไม่ได้ทำงานด้วยกันอยู่แล้วไม่ไม่ได้คุยค่ะแค่ถ่ายรูปใช่ค่ะ
เออเออ อ๋อ ก็
personal life คือ personal life มันไม่ได้มันไม่เกี่ยวค่ะไม่อยากให้ใครแบบสร้างเรื่องอะไรแล้วก็
เออ เออ
แบบดราม่ากันเองเราแอนไม่ได้สร้างดราม่าขึ้นมาเองหรือพยายามไม่สร้างดราม่าขึ้นมาเอง
เออ นี่ไง
แต่ว่าอยากให้ทุกคน move on เรามีอะไรอีกหลายอย่างที่แบบมี positive สำหรับเราเราไปโฟกัสในเรื่องนั้นดีกว่า